ผ่านมาเหมือนคนตาบอด เสียห้อยกอดให้แฟนผู้อื่น
ยายคำร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องเพลงหยัง
เอ้าเพลงหยังก็ร้องได้ตัวเนาะนักร้องเนาะนักร้องมืออาชีพเนาะ บ่ฮู้จักบ่นี่ เอาไมค์ขึ้นมา
คิดเพลงบ่ออก นึกในใจนะ เศร้าแน่
เกี่ยวขอดอรอแฟนอยู่ไหนไปได้อยู่
นี่ลองบ่ได้
ขอดอรอแฟนได้อยู่เด้เบิ่นบ่ เอาเพลงจินตลาไปจินตลาก็ได้
นี่
จินตลาคุยลาบ
ครับเรา
ฮะ จินตลาคุยลาบตัว จะก่อนด้วยไว้ เมื่ออาชีพมันต้องจับกล้องคือมันต้องได้โลดตัวเนาะ
สิเพลงหยังวะสิ
ไป3 2 1
เต้นก่อนว่าได้ลอง เว้าแบบเป็นแฟนถึงอายมีแฟนน้องยังคิดฮอด ผ่านมาเหมือนคนตาบอด เสียห้อยกอดให้แฟนผู้อื่น คิดว่ายังโสด เทให้หมดทั้งใจไม่ฝืน เมื่อรู้อายมีคนอื่น ใจสะอื้นกลืนก้อนน้ำตา ก่อนตัดใจลาก็เกิดปัญหาว่าลืมบ่ได้ ดึงตัวนี้มาแสนไกล
ว่าอย่าง
นี่แน่
ก็เลยสิบ่ไปบ่มาเนี่ยเอาซ้ำนี่ซะก่อนเดี๋ยวจะไปฟังคักๆเอาท่อนฮุกว่าจังไดเพลงนี่ ท่อนฮุกว่าจังไดเพลงนี่
ตอนพบว่า
เออ
จัก
<laughs> เบิ่งกูได้ แล้วบ่ล่ะถูบ้านแล้วล่ะบ่ไปสัมภาษณ์แม่บ้านเนี่ยถูบ้านแล้วล่ะบ่
เดี๋ยวยังไปคุ้มตา
พูด บ่คือบ่เป็นตาได้ถูฮอดบ้านแม่นบ่โอ้ยบ่เป็นตาได้ถูฮอดบ้านนะว่าซั่น
โดนคุ้มไปคุ้มมาน็อตเสียเบิดเลย
เบ้ย
ใส่บ่ได้บาด
บ่เอออันนี้เว้าเรื่องแมวแม่นบ่เนี่ย
เรื่องประตูแมว
โอ้ยประตูแมวพังว่าซั่น
แมว
เออ
สรุปแล้วแรงนอนไม่ได้หน่อย
บ่ให้แมวนอนก็จะหน่อยเนาะมื้อแลงเนาะล่าสุดว่างหันนี่ร้องเพลงวอนๆอยู่มื้อเช้าก็ได้ยินจมกันว่าเรื่องเปิดน้ำ <laughs> ก็สิไปตามประสาก็สิไปเลยๆแล้วบ่ฮู้แล้วไปไสแล้วบัดทีนี้สมแต่พอเขาจมได้เขาจังจมเหมือนน้ำไหลเตือนๆอยู่บัดทีนี้ไปไสผู้บัดนี้ คำปน เห็นแต่แมวนอนกองเขาล่องอยู่นี่ นี่ <laughs> คุณนายเพิ่นได้ยินกัน ไปไสล่ะ เบ้ย พุ่น ไปทางเฮือนก็ไม้ถูผ้า แต่ว่าเปิด โอ้ จักยามใดแล้ว ก็สิได้ปิดนี่ล่ะ เอ้า เดี๋ยวสัตว์